อย่างแรกเลยผมขออนุญาตแนะนำตัวครับ ผมชื่อนาย KRITTANAN BURANASRI ก่อนหน้านี้ผมมีตั้งชื่อไว้นะครับ ผมชื่อนายอดิรุธบุรณศรีนะครับ ชื่อนี้เป็นชื่อแรกที่พ่อแม่ตั้งให้ตั้งแต่กำเนิดนะครับผม จากนั้นมาผมได้ไปเปลี่ยนนะครับ เป็นชื่อ KRITTANAN นะครับ ซึ่งสะกดผิดพลาดไปนะครับ ทำไมผมถึงเปลี่ยนนะครับ ก็คือสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรนะครับผม ท่านทรงได้ตั้งชื่อผมว่า KRITTANAN BURANASRI นะครับ ซึ่งจะแปลความหมายว่าสร้างความยินดีนะครับ พระองค์ท่านได้ทรงตรวจแล้วเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าสามแปด นะครับ จากนั้นมานะครับ ผมได้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับผม คณะนิเทศศาสตร์สาขาการโฆษณานะครับ จะเป็นสาขาที่เกี่ยวกับการผลิตสื่อวิดีโอ Presentation ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไวนิล สื่อสิ่งพิมพ์นะครับ ภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอ หรือจะเป็นวิดีโอตัดต่องานกราฟิกต่างๆนะครับ และได้ศึกษาฝึกงานอยู่ที่บริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนนะครับ เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับงานมอเตอร์โชว์ งานมอเตอร์เอ็กซ์โปนะครับ งานมหกรรมเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ ผมได้เข้าไปทำในส่วนที่เป็นงานสหกิจนะครับ ศึกษานะครับ ก็ยังเป็นเด็กฝึกงานอยู่นะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับนิตยสาร กาลาดไฟท์ วันเวลานะครับ โกกีน หรือสุขสโมสรนิตยสารนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับ ก็จะเป็นหนังสือนะครับ ที่ผมออกแบบไว้ก็จะเป็นของผลงานที่ผมออกแบบนะครับ จะเป็นผลงานนิตยสารวันเวลานะครับ ซึ่งตีพิมพ์จำนวน สามพัน ฉบับนะครับ ของผมนี่จะเป็นฉบับที่สองนะครับผม ซึ่งฉบับแรกเนี่ยมียอดขายกับยอดจำนวนผู้ซื้อเนี่ยน้อยครับผม เพราะว่ายังไม่เข้าถึงช่วงนั้นนะครับ ยังใช้ Hotmail กันอยู่ YouTube ก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ การสมัครก็จะสมัครผ่านจดหมายอยู่ช่วงนั้นเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับผม ยอดสมัครเป็นสมัครสมาชิกนะครับ ก็ที่ผมทำได้นะครับ เพิ่มมากกว่าเดิมจำนวนถึง สี่ เท่านะครับผม จาก สามร้อยสี่สิบเจ็ด คนเป็น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะครับ ผมได้ทำ Presentation นิตยสารวันเวลานะครับ เป็นระหว่างภาพนิตยสารมาบวกกับการทำ Animation ก็คือ After Effects เนี่ยผสมผสานนะครับ เข้าไปด้วยกันนะครับ ก็สามารถสร้างรายได้นะครับ วิดีโอคลิปตัวนี้จะอยู่ไม่เกิน สองถึงสาม นาที ไม่เกิน สี่ นาทีนี้นะครับ สามารถสร้างรายได้ให้กับบริษัทนะครับ เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งล้านสองแสนล้านบาทต่อปีนะครับ เป็นฉบับที่สองนะครับผม ผมได้เอาไปโชว์ที่งานมอเตอร์โชว์ งานมอเตอร์เอ็กซ์โป เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ ห้าสิบหก ทำให้ผม ได้รับรางวัลนะครับ งานวันสหกิจศึกษาไทยนะครับ ครั้งที่สี่ พศสองห้าห้าห้า นะครับ ณ Impact เมืองทองธานีนะครับผม สามารถกวาดรางวัลนะครับ จำนวน เก้า รางวัลนะครับ แข่งขันด้วยกัน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับผม ผมมีวิดีโอคลิปอยู่นะครับ คิว อาร์ Code ที่ผมลงไว้ให้นะครับ ต่อมาเมื่อผมจบจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ ผมได้เข้าทำงานบริษัท เอส คอร์ป นะครับ เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการขายเครื่องทำความเย็นนะครับผม จะขายพวก Rotary Compressor นะครับ โบรชัวร์ที่เห็นอยู่นี้ ที่เปิดอยู่ตรงนี้ ผมเป็นคนออกแบบเองครับ จะเป็นเว็บไซต์ โปสเตอร์ Advertising ต่างๆ สื่อโฆษณาต่างๆนะครับ และกิจกรรมต่างๆ ก็ถ่ายรูปเองครับ จะเป็นเว็บไซต์นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ผมก็จะทำเกี่ยวกับข่าวสารกิจกรรมต่างๆนะครับ ภายในองค์กร รวมถึงผมต้องเป็นพนักงานขาย ครับ เป็นเซลล์นะครับ วิ่งภาคเหนือออกตกนะครับผม ก็จะขายเกี่ยวกับคอมเพรสเซอร์ แอล จี และ Hitachi นะครับ จะวิ่งภาคเหนือออกตกนะครับ เหนือออกตกนะครับผม ทำไวนิล สื่อโปสเตอร์ หรือวิดีโอสาธิตต่างๆนะครับ ที่ลงอยู่ใน YouTube ใน ไลน์ ใน Facebook ก็ตามนะครับผม ครับ ต่อมาผมได้มาอยู่ที่อุดรนะครับ ผมได้มาทำอยู่ที่ Subaru นะครับ Royal Enfield ทางไปนูนสูงนะครับผม จะเป็นเกี่ยวกับ ตำแหน่งที่ได้รับนะครับ จะเป็น Digital Marketing นะครับ Graphic Design and Admin นะครับ หน้าที่ที่ผมรับผิดชอบคือดูแลเพจนะครับ ทำกิจกรรม ถ่ายรูป ลง อีเวนต์ต่างๆ รวมถึงวิดีโอตัดต่อภาพนิ่งสื่อต่างๆ ที่ปรากฏอยู่ตรงข้างหน้านะครับ ผมจะดู Royal Enfield ยกตัวอย่างนะครับ เส้นกราฟนะครับ Royal Enfield ผมจะดูอยู่ด้วยกัน สาม สาขาถึง สี่ สาขานะครับ ก็จะมีอุดรธานี พิษณุโลก นครสวรรค์ และตาก ดูคติผมก็จะดูเหมือนกันนะครับ อยู่ที่พิษณุโลก ส่วน Subaru ก็จะอยู่ที่อุดรธานีนะครับ แล้วมี Go Auto นะครับ จะมีที่อุดรธานีและพิษณุโลก สโคมาดินะครับ ไทยแลนด์ ก็จะอยู่ดูแลที่พิษณุโลกเหมือนกันนะครับ ก็จะเครือเดียวกับของ เอ เอ็น ที Motor Sport นะครับ พิษณุโลก ต่อมานะครับ งานที่ผมได้รับออกแบบและถ่ายรูปนะครับ นี่ครับผลงานนะครับ ล่าสุดที่ปีที่แล้วที่ผ่านมา ก็จะเป็นงาน เอฟ ที ไอ นะครับ Motor Show อุดรธานี สองพันยี่สิบ ที่จัดขึ้นที่เซ็นทรัลนะครับ อุดรธานี นะครับ ก็จะมีแคมเปญบรรยากาศภายในงานนะครับ ก็จะร่วมกับ Rider อุดรนะครับ ธานีนะครับผม เป็นขับนะครับ ก็จะร่วมแจมนะครับ หรือแม้กระทั่งงาน Go Wing Club ครั้งที่ แปด ก็มีนะครับผม จะร่วม ออยู่ที่โรงแรมสยามแกรนด์นะครับผม ก็จะเป็นอุดรธานีไรเดอร์คลับนะครับ เป็นประธานนะครับ แล้วก็เป็น Go Wing นะครับ ผู้จัดงานในครั้งนี้นะครับ ส่วนงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ก็ไปถ่ายมานะครับ ก็จะเป็นพริตตี้หรือวิดีโอการไลฟ์สดนะครับ ก็ตามสื่อ ad ต่างๆนะครับ ที่ปรากฏอยู่ไม่ว่าจะเป็นพนักงานการออกแบบบุคลากรนะครับ เซลล์ต่างๆนะครับ ก็สามารถออกแบบสื่อตรงนี้ในโซเชียลในเพจ Facebook ไลน์ Official Account หรือ Instagram และทำสื่อโฆษณาทั้งภาพนิ่งและ ad วิดีโอนะครับ ที่ได้ดูอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมได้ทำ ad วิดีโอตัวนี้หรือสื่อวิดีโอต่างๆนะครับ ให้กับบริษัทองค์กรทั้งหมดนะครับ ตัวอย่างวิดีโอที่ทำการโพสต์ลงเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นของ Royal Enfield อุดรธานีนะครับ ก็จะมีคลิปให้นะครับผม หรือสามารถเข้าไปดูที่ Royal Enfield อุดรธานีก็ได้นะครับ ก็จะมีวิดีโอนั้นอยู่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นงานฟรีแลนซ์นะครับ ฟรีแลนซ์ที่ผมทำก็จะเป็นงานในเรื่องของประกันภัย ประกันรถยนต์ หรือประกัน พี เอ นะครับ ประกันอุบัติเหตุ ล่าสุดที่ได้ทำนะครับผม ก็จะเป็นเกี่ยวกับโควิดนะครับ เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับ สื่อต่างๆนะครับ ก็จะลงในเพจนะครับของบริษัทมิตรภาพโบรกเกอร์นะครับ หรือตรอที่ผมดูแลอยู่ด้วยนะครับ เป็นฟรีแลนซ์นะครับผม ก็ทำ ad สื่อโฆษณานี้ให้นะครับ ครับ ต่อมานะครับ Special นะครับ ก็ความสามารถพิเศษนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการถ่ายรูปนะครับ แล้วก็จะผมก็จะชอบวาดรูปนะครับ วาดรูปนะครับ งานอดิเรกของผม ก็จะเล่นกีตาร์เตะฟุตบอล แล้วก็ร่วมคาราวานนะครับ ช่วยบริจาคเข้าวัดเข้าวานะครับ สามารถถ้าสนใจให้ผมไปร่วมองค์กรด้วยนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือโทรมาก็ได้นะครับผม ก็นัดสัมภาษณ์มานะครับ ผมก็ยินดีครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ